ติดใจโฮมสเตย์ ราชบุรีค่ะ นี่ที่นอนสบายนะคะนี่สำหรับที่กางเต็นท์เนี่ย หนึ่งร้อยบาท และค่าคนเข้ามาพักต่างหากคนละร้อยห้าสิบเท่ากับเต็นท์หนึ่งถ้ามาสองคนก็ สี่ร้อยบาทนะคะ ชายหนุ่มกำลังแต่งตัวอันนี้ชายหนุ่มกำลังแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ <laughs> มากับรถคู่ใจไททัน
ภูมิใจในการแต่งกางเต็นท์
กางเต็นท์คู่ใจแห่งการกางเต็นท์นะคะ
ไปเที่ยวจะเป็นเอ็กเวนเดอร์
เนี่ยก็คือข้างบนน่ะจะมีที่กางให้ด้วยนู่นข้างบนนู้นน่ะสองชั้น ถ้าคนเยอะๆนะแต่นี่ไม่มีคน ไม่มีนะคะนี่นี่คือกระท่อม แต่ไม่รู้หลังเท่าไหร่ไม่ได้ถามราคาเขาน่าจะสี่ร้อยอะสี่ร้อยหรือห้าร้อยอะไรนี่แหละห้าร้อย นี่ค่ะอันนี้คือติดน้ำนี่น้ำน้ำใสมากเลยนะคะเนี่ยน้ำใสมากเลย แต่ว่าเขาไม่ให้เล่นนะคะ เนี่ยน้ำใสใสจริงๆใสแป้วน่าเล่นมากเลย เสียดายไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ไม่ได้ลงไปแช่เลยอ่ะ
อ๋อเล่นน้ำ
ห้ามเล่นน้ำ หนูฝั่งนู้นก็มีนะคะแต่ว่าคนละเจ้า อ่า นี่ก็คือเนี่ยอันนี้แค่ที่ให้เราเช่ากางเต็นท์ ติดน้ำเลย ติดใจโฮมสเตย์ค่ะที่ราชบุรีสวนผึ้ง นั่นคือกระท่อมที่เขาให้เช่า นะคะอันนี้คือหลังใหญ่ หลังใหญ่นี่จะพันห้านะ เห็นเขาลงแต่นั้นประมาณ ห้าหกร้อยอะไรเนี่ยกระท่อมเล็กๆอ่ะ อยู่ติดน้ำค่ะนั่นอยู่ติดน้ำหมดเลย นั่นคือแม่น้ำเห็นไหมคะ เนี่ย นี่บริเวณล้อมรอบ ห้องน้ำมีหลายห้องค่ะแต่ก็ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ห้องน้ำก็โอเคมีฝักบงฝักบัวให้พร้อม นะคะเห็นไหมคะบริเวณล้อมรอบ อ่าต้องหนอ นี่นะคะ นี่ เราอยู่เต็นท์นี่นี่เขามีให้สองชั้นด้วยข้างบนนู้นเป็นที่กางเต็นท์ข้างล่างนี่ก็ไว้ทำกับข้าว นั่งกว้างมากเลย คุ้มอ่ะ มาที่นี่ก็คุ้มอยู่ นี่ หมุนให้ดูอีกทีนึง นี่นะคะ วิว <laughs> อันนี้โชเฟอร์โชเฟอร์เพิ่งอาบน้ำเสร็จ <laughs> มากับรถคู่ใจ กลางป่าค่ะอากาศดีมากๆดีมากๆ
อ๋อห้ามเล่นน้ำเลย
อากาศดีสุดๆสุดๆเลยอะสุด
ลงเล่นน้ำเข้าไปแล้ว
ๆนะคะ เนี่ย อากาศดีมาก น้ำ เดี๋ยวเราจะลงไปดูใกล้ๆน้ำนะคะ นี่เราให้ดูบริเวณนี้ นะคะ แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สาวแอนกุ้งวิวแชร์พาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ